สวัสดีจ้า พรุ่งนี้ก็ใกล้จะถึงวันเกิดลูกสาวแล้วนะคะ พรุ่งนี้วันเกิดอุ๋งอิง วันที่สิบสามกรกฎาคมวันเกิดอุ๋งอิง วันพรุ่งนี้เตรียมตัวกันไป ส่งกำลังใจ อวยพรวันเกิดให้ลูกสาวเยอะๆ วันนี้เสร็จจากรายการคุยแชบโชว์ อ่า ลูกสาวก็เดินทางไปจากขอนแก่นเลยนะ เดินทางไปขอนแก่นเลย แล้วก็มีแม่ฮักพ่อฮักไปเซอร์ไพรส์วันเกิดลูกสาวไม่ใช่เหรอ อ่า วันเกิดอุ๋งอิงอ่ะไปเอ่อไปเซอร์ไพรส์อ่ะ วันเค้กขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณพ่อฮักกับแม่ฮักด้วย แล้วก็ เดินทางไปที่ขอนแก่น แล้วก็ลูกสาวออกรายการคุยแชบโชว์ เออ สุดยอดมาก ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะพี่รันว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่อุ๋งอิงเขาเวลาเขาออกรายการอ่ะแล้วเขาออกรายการอ่ะช่องใหญ่นะ อืม ช่องใหญ่ช่องอ่ะช่องใหญ่หรือช่องช่องดังอ่ะเออช่องใหญ่อ่าถ้าเป็นแขกรับเชิญอ่ะ ไปเออเออไปไปไปออกไปโชว์อ่ะ ไปแขกรับเชิญออกรายการอ่ะ ลูกสาวจะตอบเออคำถามแต่ละคำถาม คือ คือตอบได้ได้ได้ดีอ่ะทุกประโยคคำถามอ่ะ มันออกจากความรู้สึกอ่ะ เออ นะ เวลานั้นมันออกจากความรู้สึกของลูกสาว แล้วก็มันตอบเป็นธรรมชาติ มันไม่ได้เสแสร้ง อืม ก็ได้ดูนิดหนึ่งอ่ะ รายการคุยแชบโชว์ มันเป็นรายการที่เป็นรายการสด อืม มันก็มีเสียงเด็กๆแทรกมา ไมค์ที่เขาใส่เข้าไปอ่ะนะ ที่เขาเสียบใส่เด็กเอ่อที่เขาใส่ที่จริงเด็กไม่ต้องใส่ก็ได้นะ เด็กอ่ะ เด็ก เด็กคงไม่ได้ใส่อ่ะนะ แต่มันแทรกเข้ามาในไมค์ มันก็รบกวนบรรยากาศอ่า นิดนึง แต่พี่รันก็ ก็ไม่มีอะไรนะ ก็ปกติพี่รันก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจ เราก็สนใจแต่บังเอิญอ่ะ มันเป็นรายการอ่ะ มันมีเด็กเข้าไปอ่ะ มันแน่นอนอยู่แล้วล่ะ มันก็ต้องมีเสียงเด็กเขาเข้าแทรกไป อืม มันปิดไม่ได้ อืม แต่มันก็เป็นธรรมชาติ มันเป็นสีสันอีกแบบหนึ่งนะพี่รันว่านะ เป็นรายการสดด้วย อืม ไม่ต้องมาตัดต่อ อืม แล้วก็สัมภาษณ์ก็บางเอ่อคือมันเราได้ดูลูกสาวเราน้อยไง มันไม่ได้จุใจอ่ะ เออใช่ไหมล่ะ เพราะเราอยากจะดูอุ๋งอิงได้โดนสัมภาษณ์เยอะๆ ในความรู้สึกของ เอฟ ซี อะนะ แต่บังเอิญนี่เออมันมีเป็นครอบครัวใหญ่ไง อ่า มันเป็นครอบครัวใหญ่ แล้วก็มันมีมันมีสัมภาษณ์น้องนุชด้วย มีสัมภาษณ์น้องโจด้วย แต่ไปโปรโมทหนังไคอ้อ เออ เน้น น่าจะเน้นในการโปรโมทหนังไคอ้อ มาก จะดีมากเลยนะพี่รันว่า แต่พูดถึงอ่ะ มันก็ มันก็ มันก็โปรโมทอยู่นะ ไม่ใช่ไม่โปรโมท แต่ก็คุยทุก ทุก เอ่อ ทุกคอมเมนต์ ทุกคำถาม เพราะเป็นรายการคุยแชบโชว์ เป็นสไตล์ของเขา อืม จะเออมันเออ step แรกก็มีเป็นครอบครัวของน้องโจออกก่อน ลูกสาวออกทีหลัง อืม แต่ เอฟ ซี น่ะ ในความรู้สึกของ เอฟ ซี แม่รันว่าในความรู้สึกของ เอฟ ซี เอฟ ซี เขาอยากจะดูลูกสาวเยอะๆโดนให้ลูกสาวโดนสัมภาษณ์เยอะๆเออ แต่เราก็เราเออที่เขาเชิญไปเนี่ย ก็ไม่มันไม่ไม่ไม่ใช่ไปโปรโมทหนังไคอ้อนะพี่รันว่านะ เชิญไปคุย เชิญไปคุยไปพูดอ่าไปออกรายการ แล้วเป็นอ่าอ่าประจวบเหมาะด้วยเป็นภาพยนตร์ไคอ้อ อืม ของพ่อโจด้วย ก็ได้คุยนิดนึง อืมแต่ก็ได้คุยนิดนึงก็ลูกสาวก็ออกมาช่วง ช่วงหลังน่าจะตอนสองตอนนี่แหละ มามานิดนึงอ่ะ ประมาณ ประมาณอืม กี่นาทีอ่ะสองนาทีอ่ะ คำถามก็ไม่ก็ปกติธรรมดาที่เคยถาม อืม ก็เป็นว่าเราก็ภูมิใจลูกสาวก็ตอบได้ดีมากอ่ะ บางทีมันก็ไม่ถูกใจ เอฟ ซี บางกลุ่มอ่ะ นะ บางกลุ่ม เอฟ ซี ที่เขาอยากจะมันไม่ถูกใจ เอฟ ซี บางกลุ่มอ่ะพี่รันว่านะ ในรายการคุยแซบโชว์นะแต่เราอ่ะ เออรายการไหนที่เชิญลูกสาวไปลูกสาวจะได้ออกนิดนึงออกมากออกน้อยเราก็ภูมิใจอ่ะ เราก็ดีใจอ่ะ ก็ถือว่า กระแสลูกสาวเราไม่ตกนะ เออติดเทรนด์ตลอด อืมไปให้กำลังใจพี่รันว่าไปดูไปดูย้อนหลัง อ่ะมันเป็นรายการสดแล้วพี่รันก็เดี๋ยวจะไปรอดูย้อนหลังนะ แล้วก็พรุ่งนี้วันเกิดลูกสาว อ่า เริ่ม น่าจะประมาณอ่าสา น่าจะห้าโมงประมาณห้าโมง เป็นงานฟรีนะ งานฟรี เข้าชมฟรีไม่มีกลุ่มปิด สามารถไปอยู่หน้างานกันได้เลยไปกันเยอะๆ แล้วก็โปรเป็นการโปรโมทหนังไคอ้อด้วย แล้วก็บายศรีสู่ขวัญด้วยนะ เห็นพูดอ่ะ อืม ให้กำลังใจกันเยอะๆก็แล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่รันก็จะขึ้นมา happy birthday ให้กับลูกสาว อ่านะ อาจจะนิดหน่อยๆ คงไม่ได้ทำคลิปอะอยากให้ เอฟ ซี เข้ามาร่วมกัน ร่วมเข้ามาร่วมอวยพรในช่วงแม่รันนะ อ่า อาจจะขึ้นไลฟ์นอกสถานที่ ไม่ได้ไลฟ์อยู่ที่บ้าน อืม แล้วก็เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง วันนี้เดินทางกลับ ไปที่ขอนแก่นเลยแล้วน้องโจด้วย แล้ว The Ghost วันนี้นะคะ The Ghost อ่ะน้องโจก็ไปออกรายการ The Ghost อ่ารายการผีเล่าเรื่องจริงในหนังภาพยนตร์ไคอ้อ ที่น้องโจประสบพบเจอมา แล้วเสร็จก็เดินทางกลับ ตีรถกลับไปที่ขอนแก่นเลย แล้วก็อ่า วันที่สิบสามเป็นวันเกิดของลูกสาว แล้วก็เป็นรายการของหม่ำ หม่ำโต๊ะหม่ำเดียวจอจอคิว on air อืม ปัง พี่รันว่าปังแน่นอนนะอืมปังแน่นอน แล้วก็วันที่สิบห้าอ่าแล้วสิบสามเสร็จลูกสาวเสร็จเสร็จงานวันเกิดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเดินทางที่สี่เดินทางเข้ากรุงเทพวันที่สิบห้าเป็นอ่า อ่า ภาพยนตร์คายอ้อ อ่า แถลงการเปิดแถลงการภาพยนตร์คายอ้อวันที่สิบห้าสื่อมวลชน ไปกระทบไหล่ดารากันเยอะๆเลยจ้าใครอยากไปเจอดาราใครอยากไปเจอตลกใครอยากไปเจอลูกสาวขวัญใจมหาชนใครอยากไปเจอน้องโจใครอยากไปเจอทีมงานภาพยนตร์คายอ้อ ไปกันได้เลยจ้าไปไปกันเลยเดอะมอลล์บางกะปินะคะพรุ่งนี้อืม รู้สึกจะสองรอบ อ่าเต็มเต็มทุกโรงภาพยนตร์ แล้วใครได้เข้าไปชมไปฟังก็ช่วยมาคุยมาเคลียร์ให้อ่า มาเล่าให้แม่รันฟังด้วยในช่องแม่รันนะ อืม แล้วพรุ่งนี้ก็อาจจะพรุ่งนี้ขึ้นอาจจะขึ้นพรุ่งนี้คือคงขึ้นอ่ะแต่ขึ้นนิดนึงขึ้นมา happy birthday ลูกสาว วันเกิดนะแล้วก็ทุกช่องไปหน้างานกันได้เลยที่มอขอนแก่นอ่า วันพรุ่งนี้นะคะอ่าจีวันหนึ่งจีวันสองก็ไปร่วมอวยพรให้กับลูกสาว ไปแสดงความยินดีแล้วก็ ไปโปรโมทโปรโมทหนังคายอ้อ ร่วมกันแล้วใครที่ไปดูหนังคายอ้อเสร็จช่วยลงชุมชนช่วยแชร์ช่วยโพสต์ ช่วยเล่าบรรยากาศช่วยเล่าแล้วช่วยชื่นชมนะคะช่วยเชียร์ช่วยดัน หนังคายอ้อภาพยนตร์คายอ้อให้ปังปังพันล้านแล้วลูกสาวเป็นผู้ร่วมสร้างด้วยแล้วเป็นหนังของพ่อโจพ่อโจเป็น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 คนสร้าง ผู้กำกับก็บุพเพสันนิวาสคายอ้อเออบุพเพสันนิวาสอเจ้าเอ๋ยหนังดังพี่รันชอบ แล้วก็ ผู้เขียนบทละครเออแล้วก็ โอ้ดูแล้วตื่นเต้นแล้วก็เพลงเพชรชาวดินลืมไม่ได้เลยก็คือเพชรชาวดินนะคะลืมไม่ได้ก็คือเพชรชาวดินนะคะเพลงเพชรชาวดินเพราะมากเพราะมากก็อยากจะดู อยากดูอยากฟังอยากฟังอยากฟังแบบเต็มๆเลยให้สะใจเลยใครที่ไปฟังเสร็จแล้วมาช่วยคุยในช่องแม่รันนะจ๊ะด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงทุกแชร์จากพรุ่งนี้นะคะเจอกันค่ะ หน้างานของลูกสาวนะคะวันเกิดอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรแพงศูนย์หน้าของสาวน้อยคู่บุญของ สาวน้อยเพชรแพงพ่อลูกคู่บุญคู่บารมีนะคะขอบคุณทุกกำลังใจจะฝากดูคลิปด้วย ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายจ้าเลิฟๆค่ะ